สวัสดีจ้าพี่น้องพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้าทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูจ้าน้ำพริกแบบ บ้านๆเฮาเนาะที่เคยกิน ที่ พ่อแม่เคยเฮ็ดให้กินอันนี้ก็ลืมพี่น้องเอ้ยลืมตำบักพริกแล้ว <laughs> จั่งคิดออกว่าถ่ายคลิป <laughs> ผู้ใดยุ่งกับลูกหั้นนะพี่น้อง ตั้งแต่คอมเมนต์ก็ยังทันได้ตอบเบิดอยู่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อทั้งเก่าทั้งใหม่ ผู้เข้ามาใหม่ก็ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจ้าเดี๋ยวสิกลับไปส่งใจให้ทุกคนนะจ้าแต่ว่าถิ่มระยะห่างไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องเข้าใจกัน อันนี้ก็เป็น พริก ขี้หนูสวนพี่น้องกับ ย้านมันบ่เผ็ดก็เลยเอาพริกแห้งใส่หน่อยหนึ่งกับกระเทียมขั่วพริกขั่วพริกขั่วกระเทียมล่ะแล้วก็หอมแดงบ่หลายสองหัว แม่ตำน้ำพริกก่อนลูก <coughs> ฝนก็ตกแห้งแห้งพี่น้อง ฝนตกแห้งเด้นี่ ผักมื้อนี้ก็มีหลายอย่างคิดจะกินแบบนี้แม่จ้า น้ำพริกปลาทูแต่ว่าสูตรข่อยข้อยสิบ่ใส่ส้มข่อยบ่มักส้มข่อยบ่เอามะนาวมาตัด ข่อยว่ามันเบิดความหอม ข่อยสิบ่เฮ็ดคือจั่งคน แถวนี้เพิ่นเฮ็ดเนาะชลบุรีเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิแบบว่า ซิมปลาทูพี่น้อง นัวนัว คนชลบุรีเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิแบบว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดเอาพริกสดไปตำเนาะ เอาพริกสดกระเทียมแล้วก็หอมตำ แล้วก็ตำปลาทูแล้วก็ บีบมะนาวใส่นะพี่น้องเพราะว่ามันบ่แซ่บส่ำ สูตรอีสานบ้านเราสูตรลาวๆเรานี่นะสูตรแบบลาวนี่นะ ขั่วพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมตำแซ่บกว่า ข้อยละมักจั่งซี้พี่น้อง ตัวนี้หัวมันกรอบเอาตำมัน เพิ่มความนัวลงไป มื้อนี้สิ ใส่หัวนำพี่น้องทอดกรอบเนาะปลาทูน้อยเนาะตัวน้อย คิดอยากกินจั่งซี้ จักสิกินหยังแต่ละมื้อละเว็นพี่น้องเอ้ย คันบ่อัปโหลดคลิปลงก็ เวลายังหลายโพดพี่น้องเอ้ยข้อยสิผ่านกฎบ่ล่ะ ภายใน1 ปีนี่มาหลายคักแท้เวลา ทรัพย์นี่ข้อยคิดว่ายังสิพอได้ง่ายกว่าเวลาอยู่ ฝนก็ตกแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยอยู่ข้างหลังเดะนี่ข้างหลังบ่มีอั่นกระเบื้องส่ำนี้ข้างหน้าโรงรถน่ะ เพิ่นต่อเติมกระเบื้องมันก็เสียงดังแรง คันเสียงดังคักก็สิบ่ถ่ายคลิปให้ฝนเซาจั่งสิถ่ายว่าสิมาตำให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน <coughs> ฝนตกแรงแต่เช้าพู้นพี่น้องก็บ่เช้าปานใดดอกหวา เริ่มตกตอนประมาณ9 โมงนี่แหละ8-9 โมงปรอยๆมาตอนนี้ก็11 โมงละ สูตรใครสูตรมันเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีผักหลายอย่างอยู่พี่น้องสิลวกผักบุ้งผักกะดำนำ จักสิกินหยังแต่ละมื้อละเว็นก็ดี เข้าไปข้างในสิลูกเดี๋ยวยุงกัดนะมายืนรอแม่เดี๋ยวยุงกัดนะคะ ลูกก็มายืนท่าพี่น้องเอ้ย คือสิได้ยินอยู่ดอกเนาะ ฝนก็ตกแรง บ่ได้ยินก็บ่เอาละ ได้ยินก็เอาอะ มาบัดนี้ โอ๊ยขออนุญาตล้างมือก่อนดอกพี่น้อง มือเปื้อน เดี๋ยวล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะตำต่อที่นี่ ตำแหลกๆเลย ตกแรงได้ฝนก็ดีพี่น้อง ข้างหน้า ไปนั่งอยู่ในห้องนี่แบบคุยกันบ่รู้เรื่องเลยแหละ ตกแรงคัก ชลบุรีนี่ฝนดีแฮง ข้อยสิบ่ใส่น้ำพี่น้องข้อยอยากกินแห้งๆแบบนี้แหม เอาข้าวเหนียวตุ้ยตุ้ยร้อนๆเนาะ ข้าวก็ทันได้นึ่งดอกพี่น้องตำแล้วก็สินึ่งข้าว ตำแล้วก็สิใส่อัน ไอ้นั่นไว้ ใส่อุ้ย อือฮึ ใส่กล่องไว้ซะก่อนเนาะมันสิจั่งบ่ใส่กล่องปิดฝาเอาไว้ นึ่งข้าวแล้วยังจั่งสิมากิน ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ใส่น้ำปลาร้าลงไปสักนิดนึง แล้วก็น้ำปลาหน่อยนึงนะจ๊ะ บ่รู้สะเทือน กับกล่องบ่ จ้า จ้าลูกเดี๋ยวแม่เสร็จแล้วจ้า จ้า สิละพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่ลูกอ่อนเฮ็ดหยัง <laughs> เฮ็ดหยังมันบ่ค่อย <laughs> เนาะผู้ใด อันเป็นคือข้อยก็สิรู้อยู่ดอก แบบเราเฮ็ดคลิปจั่งซี้แฮ่ง ลำบากพี่น้องก็บ่ได้ว่าโทษลูกโทษเต้าหรอกเว้าให้ฟังซื่อๆบ่ได้ไปโทษลูกดอกจ้า ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ตำแล้วก็ แล้วขั้นตอน คลิปนี้ก็สิยาวแหน่ก็สิบ่ตัดต่อใส่ไปคลิปกินคันซั้นมันสิยาวเกินสิบ่มีผู้เบิ่งให้คือเก่า ชิมรสชาติเบิ่งซิ พอดีมับเลยพี่น้องแซ่บ ความเผ็ดความ นัวพอดี ข้าวเหนียวร้อนๆบ่ายข้าวคือบ้านนอกเนาะ อยู่บ้านข้อยจั่งซี้เด้อพี่น้อง อยู่เรือนข้อยนะ ตำได้บ่ายข้าวเด้ ข้าวเหนียวร้อนๆ คือว่า โอ้ย แซ่บคัก บ่ได้เติมน้ำจักหน่อยนะ อยากกินจั่งซี้ก็เอาจั่งซี้ละ มักไผมักมันเนาะจ้า ก็แซ่บบ่จ้าพี่น้อง บักหลายเด้นี่ เบิ่งในรูปคือ เบิ่งในวิดีโอคือจั่งทรงอันนี้ ก็นี่จ้ะ น้ำพริกปลาทูแบบแห้งๆ ตำส่ำนี้ก็กินบ่เบิดจักเทื่อหรอก สองคนก็ดี ไปพี่น้อง ไปพ้อกันตอนกินเนาะจ้า